สีงามอร่ามรู้ชมพูฟ้า งามยั่วยวนชวนประชาให้เห็น
หน้าแก้วตลอดอ่ะ เพราะมันโดนต่างๆ
พี่แดง
ที่ถ่ายรูป
เก้าเจ็ดมาขนาดนี้เก้าแปดว่าไง เอ้า
ก็แปดปีหน้าน่าจะต้อง
ทะลุสองร้อย
สักสองร้อยขึ้นไปนะ
นะอ่า
ตอนนี้ตอนนี้ประมาณสักสามร้อยอ่อน
โอ้โห
บัฟกันใหญ่นะวันนี้บัฟกันใหญ่
เราไม่ยอมไม่ยอม
สบายดีนะ
เราไม่ยอมครับ ลงมาลงมาลงมา
เก้าแปดครับมารอรับธงครับ
รับธงด้วยเหรอ
เอาละเตรียมงานกันนานพี่
ครับ
เตรียมงานกันนานไหมกว่าจะมาวันนี้
โอ้เดือนกว่านะ
แต่เยอะนะเยอะนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันนี่ราชนาวี
ครับครับ
อ่าไปต่อราชนาวีได้เป็นคนโฆษก
โอ้แต่วันนี้เก้าเจ็ดเยอะมากครับ เก้าแปดไอเก้าแปดต้องยังไม่แพ้ พี่ครับพี่สุดยอดมากเลยขออนุญาต <coughs> ชมพูฟ้านะครับอยู่ในอยู่ในจิตใจอยู่ในสายเลือด วันนี้เป็นไงพี่ได้เจอหน้าเพื่อนๆเก่าๆ
ยอด
นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงล่ะชมพูฟ้าครับ พี่อ้วนมาโดนถ่ายบ้างพี่อ้วน
โอ้
ถ่ายคนเยอะแล้วมา
จำจำหลบจำหลบนิดนึง
พี่อ้วนเราเดินไปคุยไป
สวัสดีครับ
นี่กะกะมาข่มเก้าแปดเลยใช่ไหมหรือยังไง
อ๋อผมเรียนรู้จากพี่ๆเข้ามาครับ
อ๋อมากันเยอะขนาดนี้
ผมไปดูงานมาแล้วสามปีที่ผ่านมา <laughs> ผมมาร่วมกิจกรรมมหัศจรรย์วันสุภาพบุรุษสวนกุหลาบ
ทุกปี
สี่สี่สี่ปีแล้วปีปีนี้ก็ผมได้เป็นเจ้าภาพผมก็เลยเอาทุกอย่างที่เก็บสะสมมาแล้วก็มาถ่ายทอดกัน
กี่ชีวิตกี่ชีวิตวันนี้
ร้อยสี่สิบที่นู่นแล้วมาที่นี่ต่ออีก
โอ้โห
ประมาณร้อยหกสิบ
ประมาณร้อยหกสิบชีวิตครับเก้าสิบเจ็ดเราต้องไม่ยอมแพ้นะเก้าแปดอย่าลืมปีหน้าของเราแล้ว
การไหม ตัดเลยใช่ไหมตัดเลยเหรอจะตัดเลยเหรอ เฮ้ยยากมันยากเหรอ แก้ววันนี้
น่าเตะบอลไหม
น่าเตะบอลมาก
น่าเตะบอลไหม <laughs> น่าเตะบอลมากนะสนามขนาดนี้ โอ้โห
ฟุตบอลมาอ่ะมีไหม
มีครับมีมีอยู่อยู่ใต้ใต้ตึกใต้ตึก น่าเตะบอลมากครับสนามหญ้าอย่างนี้
เรื่องเรียนดิ
น่าน่าเตะบอลไหม
เออ
สนามหญ้าอย่างนี้
โคตรน่าเล่นเลยเขาจะมาไล่กูไม่ให้เล่นไหมเนี่ย
คนเดียวว่าเนี่ยแฝดมาคนเดียวว่ะ
เออเก้าเก้าปีหน้าปีนู้นครับปีปีปีหน้าผม
ปีหน้าของเขาแล้วปีหน้ามึงอยากมามาอาศัยเขานะ มึงต้องมาอาศัยเขานะมึง
เอาละ ดูครับเป็นการเหยียบหญ้าสวนกุหลาบครั้งแรกในชีวิต
ถูกต้อง
หลังจากจบมานะ
สี่สิบกว่าปี
เพราะ ไม่มาเดียวไม่มีหญ้าไง
เออ
เมื่อก่อนมาแล้วไม่มีหญ้า
ผมมาไม่มีไม่มีหญ้าเลย
วันนี้มีหญ้าแล้วนี่นี่อยู่
มี
มีแต่ฝุ่นมีแต่ฝุ่น
มี มีอยู่พักหนึ่งห้ามเข้าพอเปิดให้เล่นได้เดี๋ยวเดียวมันก็ตายหมด
อ่าครับ ทุกคนกำลังซึมซับว่าสวนกุหลาบมีหญ้าแล้ว สวนกุหลาบมีหญ้าแล้วเหยียบแล้วนี่นี่ เอ้ยวันนี้
ย่าเสียดายย่าต้องขยันขยงหน่อย
เอาวันนี้มีมีหญ้าแล้ววันนี้มีหญ้าแล้ววันนี้มีหญ้าแล้วครับ โอ้โหนี่มีหญ้าสวยงามครับวันนี้มีหญ้าสวยงามเหยียบให้เต็มที่ครับ ได้วันเดียวได้วันเดียว
ครับสวยจังเลย
วันนี้มีหญ้าแล้ววันนี้มีหญ้าแล้ว นานๆที่เหยียบหญ้าถึงกุหลาบทีครับ โอ้โหมากันเยอะมากันเยอะ มากันเยอะมากันเยอะ มากันเยอะมากเลยมากันเยอะมากเลย มากันเยอะมากเลย เป็นไงพี่ ได้มาได้มาดูน้องๆ
ได้ไหม
สืบทอดกิจกรรม
สืบทอดกิจกรรมดั้งเดิมแต่แต่ก่อนแต่ไรมา น่ารักมากโรงเรียนนี่โรงเรียนอะไรครับเนี่ย
สวนกุหลาบวิทยาลัยครับ
โอ้โรงเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบใช่ไหม
โรงเรียนหลวงนี่นะ
โรงเรียนหลวงสวนกุหลาบวิทยาลัย
<laughs>
ร้ายจริงๆโรงเรียนหลวงสวนกุหลาบสนามสวยนะ
ครับสวยไหม
สนามสวย
น่าเตะบอลมากเลยนะ
นี่เขาว่าแต่ก่อนมันเป็นสนามกีฬาแห่งชาตินะเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ประวัติศาสตร์เยอะมากที่ในสนามมวยด้วย
เออเป็นสนาม เออสนามมวยด้วยสนามฟุตบอลด้วย
อ่า หลายอย่างเลยที่เราอยู่เนี่ย
แล้วดูพวกนี้เข้ามากันนะ ก็ โรงเรียนหลวงแห่งแรก ไปคารวะ
ดูสปิริตสุกุหลาบพี่
โอ้ย
เสียงก็ต้องมา
เฮ้ย ขนลุกนะเนี่ย
นะ
เฮ้ยขนลุก
นี่ผมลุกก่อนแล้วผมลุกก่อนแล้วนี่
เออว่าเฮ้ย
ผมลุกก่อนเลย
ดีใจ อยู่บ้านไม่ไหวแล้ว
<laughs>
ถึงแล้ว
อดไม่ได้อดไม่ได้
อดไม่ได้อดไม่ได้
สุดยอดพี่
ยอด ยอดมากมาก
สุดยอดครับ
โอ้โห
สุดยอดครับพี่ นี่คือสุกุหลาบครับพี่ โอ้โหมากันเยอะมากมากันเยอะมาก
หลายร้อยหลายร้อย วันนี้ก็เรียกวันอะไรวันมหัศจรรย์
มาวันมหัศจรรย์สุภาพบุรุษสวนกุหลาบ
วันมหัศจรรย์สุภาพบุรุษ
ครับผม
สองเวอร์ชัน
<laughs> ระวังหัวนะครับ
ใจคงต้ององอาจไม่ยอมขาดความใด
บูมสวนบูมสวน บูมสวนบูมสวนฮะ ไหวไหมไหวไหม เฮ้ยบูมบูมสวนหน่อย พี่ต้อยน้ำพี่ต้อยน้ำ งานเป็นเหรียญดิ อ่ะบูมสวนพร้อม สามสี่ สามสี่ไหวไหม ลาลาลาเอเอสยูเอเอ็น เค ยู แอล เอ หมดแรงหรือยัง ไม่ถามว่าตัวเองอะ หมดแรงหรือยัง โอ้โห เข้าใจเลย เอาละครับเราก็เราอยู่กับตัวแทนเก้าสิบเจ็ดครับพี่
อ่าสวัสดีครับ
เยอะมาก
เยอะไหม
เยอะมาก
โอ้โหต้อง
เก้าแปดนี่หนักใจเลยปีหน้าเนี่ย
เออ คณะกรรมการเขาทั้งเร่งทั้งเราทั้งกระตุ้นทั้งจัดประชุมทั้งอะไรต่ออะไรเออ
อืมต้อง
ต้องขอบคุณกรรมการแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ทุกคนก็ช่วยกันมา ไม่ช่วยฮะทุกคนเต็มใจมาเลยแหละแต่พอนับวันเมื่อเช้าฝนตกก็แต่ตกใจแทบแย่นึกว่าจะไม่สนั่นแต่ก็ดี
<laughs>
ก็ยินดีมากเลยที่ได้มาโรงเรียนเพื่อนเก่า
ได้เจอเพื่อนเก่าๆ หลายคนที่ไม่ได้เจอนานมากก็มีไหม
ก็มีไม่ได้เจอนานมากมีนี่ก็หลังขายคนก็แยกย้ายไปทำงานแยกย้ายไปหลายๆที่ มาถึงนี่เห็นสนามบอลก็
โอ้อยากอยากวิ่งอยาก <laughs> อยากลงไปกิ้ง
ดูชื่นใจเออแต่ก่อนนะซ้อมบอลตรงนี้นะมีต้นสนเนี่ยจำได้ป่ะเออต้นสนนะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็มีสนามสนามลานข้างๆโรงยิม
สนามบาสไอ้โรงยิมอยู่นี่โรงยิมสวยนะแต่ก่อนโรงยิมเก่าเราสวยโบราณ
น้ำบาส ใช่ ใช่
ยังนึกถึงเล่นกันสนุกสนานพอเที่ยง เที่ยงตอนมต้นหนึ่งเนี่ยผมเลิกเที่ยงเที่ยงสิบห้า
อืม เตะแล้ว
เตะบอลกันแล้วเนี่ยเอากระเป๋านักเรียนนักเรียนเนี่ยแหละไม่รู้ว่าสนามใครสนามใครเอาควายกันไปควายกันมาเตะกันที่เตะกันไปพวงหมดแล้ว แล้วเป็นไงหญ้าเยอะอย่างนี้ไหมไม่มี
โง่ดูโง่ดู
โอ้ยปีนี้สวย
น่าฮะ
เพราะว่าเพราะว่าเขามาเตรียมการไว้ดี พอรู้ว่างานวันที่สิบหกเขามาเตรียม สนามหญ้าไว้
ปลูกใหม่เลยปลูกใหม่เลย
รู้สึกพี่ฐาน ให้ทุนมาพอสมควรเลย ต้องกราบขอบพระคุณพี่ฐาน ยอด
เดี๋ยวเก้าแปดต้องไม่ยอมปีหน้า
เก้าแปด
สีงามอรามรู้ชมพูฟ้า งามยั่วยวนชวนประชาให้เห็นเห็น งาม